อาทิตย์ยามเช้านะครับ
เงียบจนเจ้าของบ้านเขาไม่รู้
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องทุกท่านนะผม JayLarnYay ครับผมวันนี้ผมมากับ น้าเอ็ก
ครับสวัสดีครับ
นี่น้าเอ็ก
ทีมงาน Y&K ครับผม
น้าเอ็กทีมงาน Y&K นะครับ
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างครับผม
ก็
โคตรหนาว
มากันสองคนนะ
<laughs>
มีนักเจกับนักเอ็กนะฮะทีมงานบางคนก็อาจจะยังไม่ตื่นนะฮะ ก็มาดูกันว่ามันจะมีตัวหรือเปล่า แต่คลองนี้ไม่เคยพลาดนะ ใช่ไม่เคยพลาดต้องตื้อหน่อย
น้าเอ็กบอกว่าที่นี่มาทีไรได้ตัวแน่นอน
ครับ ได้ตัวแน่นอน ครับ ได้มากได้น้อยได้แน่นอน สั่นๆหน่อย อากาศอย่างนี้
อากาศ <laughs> ขี่รถมานี่โคตรหนาวเลยครับ
โอ้ หนาวครับ
เอาละเดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวเริ่มตกกันเลยครับปัก
ชอบมุมนี้แล้วเกิน
มันต้องโดนใช่ไหม
โอ้ แล้วเราจินตนาการนักตกปลานะวิ่งมาจากป่าเนาะ
วิ่งมาดูดฟุบ
ถ้าดูดฟับนี่ส่งนานๆหน่อย
<laughs>
ใหญ่แน่
วิ่งเป็นเลี้ยวน้ำเลยเนาะ
ครับ วันนั้นผมได้มากระทุ่มมาน่าจะโล3 โล 4เหมือนกันแต่ตัวเดียวอ่ะ
อ่ะ
อุ้ย
เส้นเดียวกับผมไหมเนี่ย
ถ้าออฟมาละโดนแน่หนูกระป๋อง
แกไม่มาสิไม่
หนีดิ หนีไปนู่นก็ ไม่ได้นัดกันตั้งแต่แรกๆไง มากระทันหันเกิน
ผม ก็เห็นนะเอ็กว่าจะย้ายไป กลับใช่ไหม
ใช่ ไล่เข้ามานี่แล้วผมไม่อยู่ ไปดูตรงนู้นไป
น้าเอ็กนำเลยครับ นะฮะ
อากาศยามเช้าเป็นไงต้นตาล3-4ต้นสวยๆ
กับพระอาทิตย์ยามเช้านะครับ สุดอะ
แม่มันมาอีกแล้ว ลูกมันบอกแม่มันมาอีกแล้ว
<laughs>
โอ้แม่ปากยังเจ็บอยู่เลยลูก ถ้าเป็นชะโดเรียบร้อยไปแล้วเนี่ย บัฟไปแล้วนะ
เนาะ
คอกมันกระจายอะ
เงียบกริบเลย <laughs>
แต่หน้านี้ก็ไม่น่ามีคอกนะพูดถึงนะ
อื้อหือ ไม่โดนครับพี่น้อง แก้ว กัดไม่โดนเลยเป็นไรวะเนี่ย อุ๊ย
ผมให้ไม่เกิน3ไม้ตีเลาะข้างนะ ปลามารวมอยู่เนี้ย ลองใส่ไฟนะ ไม้แรกขึ้นต้นนั่นไปแล้ว3ไม้ผมว่า3ไม้โดนนะ ตีสวยๆสิ นู่นปลาอยู่ช่วงนั้นต้นกล้วยนู่น นั่นไล่มานั่นเห็นไหมล่ะ แต่ตัวน้อย นี่กบยางนะออฟใช่ไหม
ใช่ครับรุ่นผ่าท้อง
น่าจะเข้าคอเลยแหละต้องใช้ตัวนี้ แล้วตีไม่ค่อยไกลแล้วตีไปไกลๆเลย
มัน
ป่ายากกันเนี่ย
ลอกใหม่ผมปรับไม่เป็นเลยเนี่ย อุ๊ย อุ๊ย
ไม้ 3ไม้แค่นั้นก็บอกแล้วลากดีๆเอา
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เล็กนะครับขอให้ก่อน
เฮ้ย
แล้วทำไมปลากัดเราต้องพูดตัวเบาๆด้วย กัดเลย
อื้อหือ
ไม่ติดเหรอ
ใช่ครับ
ข้างหลังนี้เราไม่ตีกันเลยนะ สุดยอดเลยนะ เพราะเราเข้าหมายแบบเงียบมาก เงียบจนเจ้าของบ้านเขาไม่รู้
เขาห่วงเหรอพี่
ไม่ห่วงหรอก ผมพูดเล่นมันเป็นคลองส่งน้ำเขา ปลามันออกมาจากนา น้ำมั่งบอมั่ง ปะปน มั่วตัวหมด
กัดแบบไม่เห็น
ครับสวัสดีครับก็วันนี้ก็จบแล้วนะหนึ่งทริปนะน้ำเช้ากับช่อง YouTube นะเจหลานยายฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามผลงานผมด้วยนะฮะนาเอ็กทีมงาน
<laughs>
y&k นะฮะแล้วก็อีกทีมงานหนึ่งวันนี้
อืม
ไม่ได้มาไปเส้นหนึ่งก็ทีมงานออฟไทยแลนด์นะฮะ
แลนด์
ฝากผลงานไว้ด้วยฮะ
ก็นายเอ็กก็จะย้ายไปที่อื่นแล้วนะฮะ
ครับผม ครับผมจะย้ายไปอยู่จังหวัดชลบุรีฮะ
ก็ติดตามนายเอ็กได้นะที่ Facebook เนี่ยครับเดี๋ยวจะขึ้น Facebook ให้เลย
ครับผม
ก็สำหรับวันนี้นะครับนายเอ็ก
ครับ
<laughs> ไม่แห้ว
ไม่แห้วครับรอด
ไม่แห้ว แต่ผมนี่หลุดกระจายเลย <laughs> โอ้ยบ้าบอจริงๆวันนี้เอาเป็นว่านะครับทีมนี้ก็มาร่วมสนุกกันนะครับ นายเอ็กไปชลบุรีละก
ใช่ครับไปพ็รุ่งนี้ฮะเดินทางพรุ่งนี้
โอ้โหคง
หมด อีกนานเลยฮะพอจะได้มาจัดทริปกันอีก
ไม่เป็นไรครับผมเอาไว้ มีโอกาส
ครับผม
แล้วเราเดี๋ยวก็จะมาเจอกัน
เดี๋ยวผมต้องลงมาเที่ยวอยู่แล้ว
ออกมาเที่ยวเนาะ
ใช่ฮะ
มีโอกาสแล้วก็มาเจอกันนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์และ Subscribe ช่อง JayLarnYay แล้วก็ติดตามผลงานนะเอ็กได้ที่ช่องที่ Facebook นะครับก็ผม
ที่ Facebook ฮะ
<laughs> ผม JayLarnYay ลาไปก่อนนะเอ็ก
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ